ดังนั้นเป้าหมายความดับเย็นคือนิพพานเนี่ยเป็นเป้าหมายที่พวกเราทุกคนควรจะต้องคิดเลยว่าชีวิตที่เหลืออยู่ต้องเพื่อนิพพานเพราะยังไงตายคราวนี้ก็ต้องได้กายใหม่พอได้กายใหม่ทีนี้มันกายอะไรล่ะมันก็มี5คตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาปัญหาคือ2คติข้างบนเนี่ยที่เป็นสุคติเนี่ยมันได้ยากนานๆได้ทีมนุษย์กว่าจะได้เนี่ยนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะเทวดาคงง่ายกว่านิดนึงแต่ก็ยากเหมือนกันสองคตินี้ไม่ได้เกิดง่ายมีจำนวนน้อยมากส่วนใหญ่สัตว์โลกจะไปเกิดในสามคติข้างล่างนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกว่าเท่าดินมหาปฐพีพวกที่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยมีเพียงแค่ปริมาณเศษดินปลายเล็บเรามองไปในทุ่งนามองไปในผิวโลกทั้งหมดแล้วก็เขี่ยดินขึ้นมาติดปลายเล็บโอ้โหมันเทียบไม่ได้เลยนะน้อยมากๆนี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าของเราเข้าไปเห็น